กรณีที่ตำรวจไปยิงวัยรุ่นชายชาวมุสลิมเชื้อสายแอลจีเรียค่ะ วัย 17 ปีเท่านั้นนะคะ เขาเสียชีวิตเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งตามปกติเวลาเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้เนี่ยผู้คนก็จะระดมเงินบริจาคเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิต แต่สำหรับเหตุการณ์ครั้งล่าสุดดูจะกลับกันนะคะ คุณ Saolak Chak ฝ่ายตำรวจที่ก่อเหตุเนี่ยได้รับเงินในการระดมเงินช่วยเหลือค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะการบริจาคเนี่ยเขาเปิดมาแค่ 4 วันนะคะ ตอนนี้เนี่ยฝ่ายครอบครัวของตำรวจที่ถูกดำเนินคดีได้เงินบริจาคไปแล้วมากกว่า 50 ล้านบาท ทีนี้ฝ่ายครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็มีการระดมเงินเหมือนกัน แต่เงินที่ได้ยังไม่ถึง 1 ใน 5 ของฝ่ายที่ตำรวจได้รับเลย ดังนั้นไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรกันบ้าง ซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมก็อาจจะมองได้หลายมุมค่ะ เช่นผู้คนก็อาจจะเห็นใจตำรวจที่ถูกดำเนินคดีทั้งๆที่ก็ปฏิบัติหน้าที่นะคะ หรือบางคนอาจจะมองว่ามีความไม่พอใจชาวมุสลิมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เราไปดูกันค่ะ ยอดบริจาคเงินนะคะเขาจัดทำกันในเว็บไซต์ชื่อ GoFundMe ค่ะ อันนี้ที่เช็คนะคะ เมื่อ 3-4 ชั่วโมงที่ผ่านมายอดเงิน 1,334,170 ยูโร คิดเป็นเงินบาทมากกว่า 50 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ยอดเงินคนที่มาบริจาคเนี่ยก็มากกว่า 46,000 คนนี่ถือว่าเป็นการระดมเงินนะคะ เป้าหมายก็คือเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของตำรวจที่ปฏิบัติตามหน้าที่แต่ว่ากลับได้รับโทษค่ะ ผู้บริจาคอย่างที่เห็นนะคะมากกว่า 46,000 คน และก็เข้าไป search ข้อมูลนะคะ คนที่บริจาครายใหญ่ที่สุดเพียงคนเดียวเนี่ยจ่ายเงินสูงถึง 3,000 ยูโร หรือมากกว่า 110,000 บาท ถือว่าเป็นเงินจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ และสำหรับคนที่ริเริ่มการระดมเงินในครั้งนี้ก็คือจองแมสไซอานะคะคนนี้มีหลายบทบาทค่ะ เป็นทั้งนักการเมืองนะเคยเป็นนักการเมืองเคยเป็นข้าราชการ ปัจจุบันค่ะเขาเป็นนักสื่อสารมวลชนที่มีแนวคิดขวาจัด แล้วก็ยังมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับนักการเมืองขวาจัดอีกด้วยค่ะ ซึ่งประเด็นนี้นะคะถูกพูดถึงกันมากค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝ่ายของนักการเมือง แล้วก็ครอบครัวของวัยรุ่นที่ถูกยิงเสียชีวิต ออกมาแสดงความไม่พอใจ และมองว่าการที่ผู้คนบริจาคเงินให้กับฝ่ายของตำรวจอาจจะกลายเป็นการสนับสนุนให้ตำรวจ ในฝรั่งเศส ใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุกับคนผิวดำคนเชื้อสายอาหรับที่เป็นมุสลิม เพราะจากเหตุการณ์นี้นะคะสะท้อนให้เห็นว่าแม้ตำรวจจะยิงคนเสียชีวิต แต่ตำรวจเนี่ยกลับได้รับเงินบริจาคมหาศาล ย่าของเด็กชายที่เสียชีวิตยอมรับค่ะว่าเธอรู้สึกหัวใจสลายเมื่อทราบข่าวนี้ แต่ก็ยังมีความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม ขณะที่แมสไซอานะคะก็ถูกวิจารณ์ว่าเขากำลังเล่นกับไฟที่เปิดการระดมเงินบริจาคและถือเป็นการกระทำที่น่าอับอาย ทั้งนี้มีการเรียกร้องให้เว็บไซต์ GoFundMe นะคะยกเลิกการรับเงินบริจาคในครั้งนี้ทันที แต่คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยก็ไม่อาจจะสรุปได้นะคะว่าชาวฝรั่งเศสเนี่ยเห็นใจตำรวจมากกว่าเห็นใจครอบครัวของผู้เสียชีวิต เพราะว่าใครก็ตามที่เข้าถึงเว็บไซต์ GoFundMe สามารถบริจาคได้ทั้งนั้นค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าความรู้สึกของชาวฝรั่งเศสที่มีต่อศาสนาอิสลามนั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะ สาเหตุก็เนื่องมาจากการที่ประเทศฝรั่งเศสเคยถูกกลุ่มคนที่มีความเชื่อทางศาสนาอิสลามอย่างสุดโต่งบุกโจมตีถึง2ครั้งเมื่อปี 2015 ปีนั้นเรียกได้ว่าเป็นปีที่โหดร้ายสำหรับชาวฝรั่งเศสนะคะ หลังจากที่เข้าสู่ปีใหม่เพียงไม่กี่วันค่ะ เกิดเหตุร้ายที่สำนักพิมพ์ชาลีแอปโดในกรุงปารีสของฝรั่งเศส เมื่อพี่น้องชาวฝรั่งเศสเชื้อสายแอลจีเรียที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มอัลกออิดะห์แห่งคาบสมุทรอาระเบีย บุกเข้าไปในสำนักพิมพ์แล้วก็สังหารนักข่าวกับเจ้าหน้าที่ของสำนักพิมพ์ แล้วก็ยังไปก่อเหตุในจุดอื่นๆของปารีสเหตุการณ์ในครั้งนั้นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตรวม 17 คนค่ะ สาเหตุของการลงมือก็เพราะว่าไม่พอใจที่สำนักพิมพ์ชาลีเอบโดเผยแพร่ภาพการ์ตูนล้อเลียนศาสดามูฮัมหมัด และในปีเดียวกันช่วงปลายปีก็เกิดเหตุโจมตีครั้งใหญ่นะคะ ในวันที่ 13 พฤศจิกายน โดยกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ลงมือโจมตีหลายจุดในกรุงปารีสในเวลาไล่เลี่ยกัน ไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬา โรงละคร บาร์ร้านอาหาร ซึ่งการโจมตีใช้เวลานานถึง 6 ชั่วโมง มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 130 คน บาดเจ็บมากกว่า 350 คน ซึ่งกลุ่มรัฐอิสลามหรือ IS อ้างว่าอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุในครั้งนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้หลายประเทศทั่วโลกต้องยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัย เพื่อป้องกันการโจมตีจากกลุ่มติดอาวุธที่มีแนวคิดสุดโต่งค่ะ แม้แต่ก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายในฝรั่งเศสในปี 2015 ความรู้สึกของประชาชนที่มีต่อศาสนาอิสลามก็เป็นไปในทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะ นี่คือผลการสำรวจเมื่อปี 2012 นะคะ ผู้ตอบแบบสอบถาม60%มองว่าศาสนาอิสลามมีบทบาทในฝรั่งเศสมากเกินไป43%มองว่าชุมชนมุสลิมเป็นภัยคุกคามต่อความเป็นชาติของฝรั่งเศส และมีเพียง17%เท่านั้นค่ะที่มองว่าศาสนาอิสลามช่วยให้สังคมดีขึ้นค่ะ และนอกเหนือจากภาพลักษณ์ในแง่ลบของชาวมุสลิมแนวคิดสุดโต่งแล้วนะคะคุณผู้ชม การปล้นสะดมที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีการประท้วงในช่วงที่ผ่านมา ก็ทำให้ชาวฝรั่งเศสจำนวนไม่น้อย ไม่ค่อยมีความเห็นอกเห็นใจผู้ประท้วงค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนผิวดำรวมถึงคนเชื้อสายอาหรับค่ะคุณพรวดีคุณจิราชาตา ที่สำคัญกรณีที่มีผู้ประท้วงบางส่วนเนี่ยบุกไปถึงบ้านนายกเทศมนตรีที่ปารีสแล้วก็ไปทำร้ายภรรยากับลูกๆนะคะจนได้รับบาดเจ็บ
ลูกค่ะ
อันนี้ยังไม่นับความเสียหายที่เกิดขึ้นในระหว่างการประท้วงเนี่ยมูลค่าความเสียหายประเมินคร่าวๆ760 ล้านบาท ก็เลยอาจจะทำให้ชาวฝรั่งเศสบางส่วนรู้สึกไม่ค่อยเห็นอกเห็นใจกลุ่มผู้ประท้วงสักเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ